กินอย่างดีฮะ เออเคี่ยวกับบดี เอาเส้นใหญ่ดีก้า หรือว่าเอาเนื้อไก่ก็บ่ได้ เอาเนื้อก็บ่ได้เอาเส้นใหญ่หรือว่าเอาเกาเหลา หรือว่าเอา นี่เอาอย่างดีฮะ เส้นหมี่มันแข็งเนาะเส้นเล็กก็บ่ได้เอาอย่างดีฮะมีอย่างห้องอ่ะ
โอ้มีหลายอย่างนะครับพี่สาวครับ มีลูกชิ้นไอ้ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อข้าวซอยก็มีนะครับข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อ
เจ้า ข้าวซอยก็มีจ้ะเส้นเส้นมีหลายอย่างแล้วเนาะ
เส้นเล็กเส้นน้อยเส้นหมี่เจ้า
เจ้า เอาอย่างดีฮะ
เส้นบะหมี่เส้นหมี่ขาว
เดี๋ยวก่อนเนอะ เส้นใหญ่เส้น วุ้นเส้นดีจ้ะ
เจ้า
เพราะว่าวุ้นเส้นเขาถ้าจะลำเนาะ
อร่อย
มาม่าก็ลำมีเหลืองก็ลำ เอาอย่างดีวะ เส้น เส้นกระหมี่กาเนื้อกะ เส้นใหญ่เนาะเส้นใหญ่ก็ลำเนาะเส้นหมี่ก็ลำเนี่ยเส้นเล็กเส้นเล็กก็กินมันก็ได้ เอาบะหมี่หรือก็ถ้าจะนุ่มจ้ะ
เจ้าบะหมี่ก็ได้เจ้า
นะบะหมี่นุ่มเนาะบะหมี่นี่ก็นุ่มเนาะ
แต่อู้
มันมีกระนุ่มกันนะ
บะหมี่ก็ได้นะเจ้า อ่ะให้บะหมี่เจ้า
ต้องมาสั่งสักเตือเอ๊ะเอกต้องเอาข้าวซอยเจ้าเอาข้าวซอยไก่เอาให้น้องก่อนน้องอยากเข้า
เออ
โอ้อีนี่จะมาลัดคิวนี่อย่างเนี้ย
กะลัดคิวที่ไหนอ่ะ
ก็ปั้นยืนก่อนมึงเนี่ย
กับน้องนี่เดินไปดูทางหน้าพี่กะ
ก็กูยืนเนี่ยกูกำลังจะสั่งเนี่ย
ก็มาสั่งสักเตื้อพี่สาวสองพันจ้า
ก็มึงอยู่หลังก็ไม่ต้องสั่งทีหลังกะ
เอาให้น้องก่อนน้องเอาข้าวซอยไก่เรื่องมาก
ข้าวซอยใส่ไปเลยไอ้ข้าวซอยเลย
เอาใส่ให้น้องเลยข้าวซอยไก่น้องอยากเข้าเจ้าไอเอก
ก็มึงจะสั่งก่อนกูเนี่ยอย่างมึงมาลัดคิวกูเนี่ยอย่างอะตามคิวหน้าตาก็ดีเฮ้ยปั้นว่าตามคิวตามคิว
กันน้อง
แล้วมึงมายืนทีหลังกูแล้วมาสั่งก่อนได้ไงอะ
เออเส้นนั่นเออเส้นนี่มาสั่งสักเตื้อพี่
ก็มึงมาลัดคิวนี่อย่างมึงไปอ้อนสั่งปันนี่อย่างอ่ะ
ลัดคิวต้องไปอยู่นี่กะคุณจะได้เดินมาหรอไปอยู่แห่ตกมาสั่งสักเตื้อเพิ่นเอาก่อน
ก็มึงสั่งก่อนมึงว่ามึงเอาก่อนอย่าไปได้ยังไงอ่ะ
เอาข้าวซอยไก่เจ้าไอเอก
พี่ยืนก่อนพี่ต้องเอาก่อน
ก็ตัวมาเอาเตื้อเพิ่นอยากเข้าเพิ่นจะได้ลัดคิวตัวเหรอ
มาลัดคิวแล้วมึงเอาบอกว่าน้องก่อนน้องจะกินข้าวเนี่ย
ลัดคิวก็ต้องอยู่ตังหน้ากะได้อยู่ตังหลังเฮ้ไปลัดคิวที่ไหน
มึงสั่งก่อนนี่อย่างอ่ะ
ก็พี่มาสั่ง
มึงลัดคิวเปิ้ล
ก็ตัวมาสั่งเหรอ
มารยาทบะหมี่ คนไทยสมัยนี้มันเข้าคิวกันหมดมึงยังมาเข้า
ก็ ก็พี่ยังมาสั่ง
ก็มึงมาเข้าคิวมึง
กระตัวจ้ากระสั่งก่อนนะไอเอกมาเอาข้าวซอยไก่พิเศษเจ้า
กูเดินหน้ามึงมึงมาสั่งลัดได้ยังอ่ะ เฮ้ย
เอาข้าวซอยไก่ใส่ให้น้องเลย
จะมาเอาก่อนนี่อย่างอ่ะ
ใส่ให้น้องเลยไม่ต้องไปฟังที่กะ
กูยืนก่อนกูต้องได้ก่อน
ใส่ให้น้องเลยเพราะพี่เป็นเลือกมาได้เสื้อเอาให้น้องก่อนน้องมาได้
ยืนก่อนมาก่อน
น้องมาได้รัดคิว
ยืนก่อนมาก่อนต้องได้กินก่อน
ข้าวซอยไก่พิเศษอ้ายใส่ให้น้องเลย
ยืนก่อนมาก่อนต้องได้กินก่อนพี่มาก่อนเอก
มาได้รัดคิวเหรอ
มึงลัดคิวกับพี่มาก่อนพี่ต้องได้ก่อน
ไอเอกใส่ให้น้องเลยเจ้าข้าวซอยไก่พิเศษ
เฮ้ยมามันลัดคิวหน้าตาก็ดีบ่มีมารยาทมารยาทสังคมน่ะหูจักห้องก่อยืนทีหลังก็ต้องสั่งทีหลังอ่ะ
กับมาสั่งสักเตื้อกับปัญญาเข้า
วาย มาได้อยากกินข้าวมันมาลัดคิวกันมาได้
มาได้ลัดเจ้าถ้าลัดต้องไปอยู่ตรงหน้าปีปุ้นมาได้ลัด
อันนี้มันของมาลัดคิว
มาลัดถ้าลัดต้องไปยืนหน้าไงนี่ไงได้ลัดคิวนี่มาได้ลัดคิว
มาลัดเบาเอาพี่ก่อนเจ้าเดี๋ยวก่อนเนื้อพี่กุดก่อนพี่ยาวอย่าง
อ่าตัวยังขึ้นมาได้เอาข้าวซอยไก่พิเศษใจเอกใส่ให้น้องเลย
สั่งก่อนมาได้อยู่ทีหลังต้องสั่งทีหลังมาทีหลังกินทีหลังจะมาลัดคิว
กระตัวบะสั่งเตื้อ
ก็มึงมาลัดคิวเปิ้ล อุ้ย
ก็ล็อกล้อล็อกล้อบ่เอาสักเตื้อพี่สาว
มึงนะ
ใส่ให้น้องเลย
อีโอเด็ตอีเจ็ดสิบ
น้องเพิ่มไก่นะเจ้า
ฮะ
ใจใจเย็นนะครับได้ทุกคนครับผม
ได้ทุกคนใจเย็นๆนะเจ้า
เนาะได้ทุกคนใจเย็นครับเดี๋ยวเอาของพี่สาวกันเนาะ
มันมาลัดคิวปี้ รำคาญ
เอาละสรุปพี่สาวเอาอย่าง
เดี๋ยวพี่สาวขึ้นก่อนยังได้เตื้อ
อ่าใส่ให้น้องก่อน
บ่ได้มึงจะมาลัดคิวกูบ่ได้
กระปนนึกบ่ออกเตื้อไอเอกใส่ให้น้องก่อน
ก็มึงมาลัดคิวบ่ได้มึงอยู่ทีหลัง
ไอเอกใส่ให้น้องก่อน